สีสวยสีงาม สวยมากๆ สวยเป็นลายไทยลื้อ ไทยลื้อลายนมสาวสวยๆ ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรงตัดชุดได้ ผ้าสวยๆผ้างามๆ ยาว ยาวหนึ่งเมตร กว้างเมตรแปดสิบ ผ้าสวยๆผ้างามๆเป็นผ้าทอ ทออย่างดีทอแน่นทอหนาทอละเอียด ตรงนี้ก็เป็นลายนาคเฝ้าทรัพย์ ตรงนี้ก็เป็นลายนมสาวหัวแดง ขั้นขั้นสีส้ม ขั้นส้มหัวแดงเชิงแดง ผ้าสวยผ้างามผ้าทอมือ คนเผ่าไทยลื้อทอ ทอสวยๆทองามๆ ฟิกสีปูกาว ปรับผ้านุ่มให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่หดไม่ตกสี สวยมากๆ หกแปดศูนย์ ราคาเบาๆ ผ้าเกรดพรีเมียม สวยมากๆ ตัดเสื้อตัดกางเกงตัดกระโปรง